ฮัลโหล สวัสดีคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ปี 2023 นะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับไกด์หัวข้อที่อาจจะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่เราจะแนะนำให้ทุกคนทำอันนี้ซะ เพราะว่ามันน่าจะเผื่อมีปัญหาในอนาคตที่น้อยลงนะ ก็คือเป็นการเปลี่ยน ID จากการที่ล็อกอินหัวข้อต่างๆ เช่นของเรามี Google มี Apple มี Facebook แล้วก็ Twitter หรือ X ก็คือไอ้พวกนี้ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100%ร้านรับเติมเกม Epic Seven ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ซึ่งเราจะแนะนำว่าให้ควรเปลี่ยนเป็นระบบ Stove ถามว่า Stove คืออะไร Stove คือเป็นระบบล็อกอินของที่ Smilegate ใช้หรือว่าค่าย Epic Seven ใช้ ถ้าเกิดเราล็อกอินด้วย Stove เนี่ย เป็นการล็อกอินเชื่อมต่อกับในเกมโดยตรง ซึ่งมันจะทำให้ปัญหาอะไรต่างๆ น้อยลง เช่นแบบวันดีคืนดี Twitter ประกาศปิดตัว API หรือว่าชาร์จตังมาเป็นเข่งทำให้อยู่ Smilegate เกิดเปลี่ยนใจแล้วก็อยากเอาออกนะ ก็คือไม่สามารถล็อกอินด้วย Twitter ได้ ก็จะต้องทำการย้าย ID จาก Twitter มาเป็น Stove อยู่ดี ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเราจะแนะนำว่าคนที่ใช้เป็นหัวข้อ Facebook กับ Twitter เราจะเน้นที่ 2 อันนี้ ให้ควรย้ายมาเป็น Stove เพราะอะไร เพราะอย่างแรกเลยคือ มันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เลยว่าในอนาคตแบบวันดีคืนดีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ Twitter เปลี่ยนใจเพิ่มราคาทำให้ Smilegate เอาออก ไม่มีการใช้ Twitter อีกต่อไปก็ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนทำจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เปลี่ยน ID จะหาย ID หายก็จะต้องไปทำเรื่องกู้เรื่องราวแบบ เรื่องราวยุ่งยากอะไรอย่างนั้นนะเราจึงแนะนำว่ารีบเปลี่ยนไว้ก่อนจะดีกว่า ส่วน Facebook ทำไมถึงควรเปลี่ยน Facebook ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ ไม่น่าจะมีแบบเหมือนอีลอน มัสก์เหมือน Twitter ทำไมคุณควรเปลี่ยน เพราะ Facebook เนี่ยเคยล่มบ่อยมาก ไม่รู้เพราะอะไรบางทีแบบอัพ patch หรืออะไรสักอย่างที่มี patch อะไรใหญ่ๆมาเนี่ยควรจะล็อกอินด้วย Facebook ไม่ได้ แล้วก็ Facebook เนี่ยมันจะมีระบบป้องกันใน ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นบนมือถือ หรือว่า Emulator บางทีมันจะบอกไว้เลยว่าเราไม่สามารถล็อกอิน Facebook ได้ เนื่องจากว่าเราต้องการใช้แอป ต้องโหลดแอป Facebook มาก่อนเพื่อยืนยัน แล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook เท่านั้นถ้าบางทีถ้าเกิดว่ามันรวนๆมันมันมึนๆอะไรก็ตามแต่มันจะล็อกอินยากมาก มันจะส่งรหัสมาแล้วก็แบบ ค่อนข้างวุ่นวายนะ ดังนั้นเราจึงแนะนำว่า 2 อันนี้ควรจะเปลี่ยน ส่วน Apple กับ Google ควรเปลี่ยนไหม เอาจริงๆ เราควรแนะนำให้เปลี่ยนให้หมดเลยให้เป็น Stove ให้หมดเลย แต่ว่า ดีหน่อยคือ Google เนี่ยบริษัทมันดูมั่นคงกว่าไอ้2อันล่างแน่นอน ดังนั้นก็อันนี้จะแล้วแต่ว่าควรเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่เราจะแนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่าเวลาที่ใครที่จะฝากเราช่องของเราเนี่ยจะมีเรื่องของการรีวิว ID ใช่ไหม การที่ล็อกอินด้วย Google เนี่ยมันต้องผ่าน Security เยอะมาก ในขณะที่ Stove แค่ล็อกอินก็ได้เลยไม่มีความปลอดภัยเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบมั่นใจว่าจะไม่ฝากเราดู ID หรือว่าอยากให้ ID มันแข็งๆ ก็แนะนำ Google ต่อไปก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบจะฝากให้เราดู ID ก็แนะนำ Stove ดีกว่า แต่เอาจริงๆ คือถ้า Stove มันมาก็คงไม่มีใครจะแฮกหรอกเกมนี้มันคงไม่มีความปลอดภัยที่หลวมขนาดนั้น ถึงจะไม่มีแบบการยืนยัน 2 FA หรืออะไรสักอย่าง แต่คิดว่าก็คงไม่เป็นไรในการเปลี่ยน Stove นะ ส่วน Apple นี่ก็คือไม่น่าจะมีคนใช้เท่าไหร่ แต่ Apple เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา จะมีปัญหาก็คือจะมีเรื่องความยุ่งยากในการล็อกอิน เพราะว่าเวลาล็อกอินด้วย Apple เนี่ยเราจะต้องเข้า Apple ไปก่อน แล้วก็หยิบ iPhone ขึ้นมา แล้วก็ ขอรหัสจาก iPhone แล้วก็มายืนยันถึงจะเข้าได้ อาจจะแบบใครที่แบบย้ายเครื่องบ่อยๆ ก็น่าจะน่ารำคาญนิดหน่อย ดังนั้นก็ง่ายสุดคือ Stove แต่อย่างที่บอกไปความปลอดภัยมันจะหลวมหน่อยนะ แต่ก็ มันไม่โดนแฮ็กเอาง่ายๆคือมันไม่โดนแฮ็กใครจะมาแฮ็กเกมนี้ถ้าจะแฮ็กนะแล้วว่า Google มีโอกาสโดนแฮ็กเยอะกว่าอีกแบบ Google นี่คือโดนดึงข้อมูลจาก Gmail แล้วก็แบบโดนแฮ็ก ID แต่คือคนที่แฮ็ก Google เขาคงไม่แฮ็กมาเพื่อเล่นเกมหรอกเขาคงแฮ็กมาเพื่อเอาข้อมูลบัญชีอื่นที่มันน่าสำคัญกว่านั้นนะโอเคนั้นก็ใครที่ล็อกอินด้วยระบบ 4 อย่างนี้เราแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น Stove เพื่อความง่าย แล้วถามว่าจะเปลี่ยนเป็น Stove ยังไงอ่ะวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนให้ วิธีการเปลี่ยนบัญชีของทุกคนให้เป็น Stove ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรา พูดก่อนว่าเป็นยังไงบ้างโอเคแล้วก็มาถึงหน้าของ Google กันแล้วเราจะเข้าเว็บ Epic 7 ในการเปลี่ยนบัญชีเนี่ยด้วยการ Google เพราะว่า Google เป็นเบราว์เซอร์ Search Engine ที่ดีที่สุดแล้วเราไปใช้ Bing ไปใช้ Yahoo หาอะไรไม่รู้ให้เราเราไม่ชอบดังนั้นเราจึงมาใช้ Google ทำยังไงบ้างอันดับแรกให้เราพิมพ์ว่า Epic 7 Stove นะชื่อเกมนั่นแหละแล้วก็ Stove คือบัญชี Stove หรือว่าเป็นชื่อระบบที่เป็นอันนี้ของเรานะ Stove หรือจะเป็น Epic 7 Community หรืออะไรก็ได้มันได้หมดโอเคแล้วเราก็จะมีเป็นลิงก์มากมายให้เลือกแล้วก็เราจะบอกก่อนว่ามันมีเป็นเว็บภาษาไทยด้วยแต่เว็บภาษาไทยเนี่ยมันไม่อัปเดตแล้วดังนั้นใครที่แบบเข้าเว็บบอร์ดภาษาไทยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงล้างเพราะว่าคนแปลไม่อยู่แล้วนะดังนั้นก็ใช้เป็นของเซิร์ฟ global ไปก่อนนะโอเคปะไป Epic 7 Global กันเลยนะเราก็เข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้า Stove อ๋อแล้วก็บอกก่อนว่าใครที่สามารถทำในมือถือได้นะสามารถทำในมือถือได้สามารถทำใน iPad ได้แท็บเล็ตได้แต่ ทำใน Emulator ไม่ได้นะวิธีนี้จะ Emulator ไม่ได้คือ Emulator ได้ไหมคือ Emulator เนี่ยถ้าล็อกอินด้วย Gmail เราขึ้นว่ามันจะขึ้นว่าความปลอดภัยไม่ผ่านมันจะไม่รองรับใน Emulator ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยใช้คอมไม่ก็มือถือที่เราใช้จริงๆอย่าใช้เป็น Emulator นะโอเคก็ที่มาที่อันนี้แล้วมาไงต่อก็คือนี่ก็เป็นหน้าข่าวสารของ Community ของ Epic 7 นะก็เราสามารถมาดูข้อมูล patch แล้วก็ดูรายละเอียดของ Developer Note แล้วก็คุยกับชาวบ้านได้ตรงนี้แต่ต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะเป็น Serve Global แต่ไม่ใช่ไฮไลท์สำคัญในวันนี้เราไปที่ล็อกอินกันก่อนก็คือขวาบนนะขวาบนจะมีเป็นรูปตาข่ายนี่ตรงนี้นะแล้วเราก็ล็อกอิน before use แล้วก็ล็อกอินไปก็คือล็อกอินด้วยบัญชีที่เป็นของ Google ของเราในกรณีนี้เราจะใช้เป็น Google ก็คือเรามาหน้านี้แล้วเราก็สามารถล็อกอินได้ว่าจะล็อกอินด้วยอะไรหรือว่าเราจะล็อกอินด้วย Twitter ดี เอาเป็นว่าเราเลือก Google ละกัน Google น่าจะง่ายสุดก็คือเรามาหน้านี้แล้วเราล็อกอิน ID อะไรเล่นอยู่แล้วก็มากดที่ตรงด้านล่างนี้สมมุติว่าเราเป็น Google ก็ตรงนี้แล้วเราก็กรอกข้อมูลของ Google ไปซึ่งเราจะไม่เปิดให้ดูเดี๋ยวเราจะโดนแฮกเกอร์แมนได้นั้นก็ใส่เป็น ID อีเมลให้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะโอเคตอนนี้เราก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้า on stove แล้วก็คือเป็น รวมทั้งหมดนั่นแหละเอาง่ายๆก็คือเรามาที่ขวาบนได้เลยแล้วก็จะมีเป็น ID ของเราที่เราเพิ่งล็อกอินมาเมื่อกี้ซึ่งเป็น ID ที่น่าจะไม่มีเกมนะแต่คิดว่า มาเพื่อให้ดูรีวิวก็รู้แล้วว่าทำยังไงต่อโอเคเรามาที่ตรงนี้แล้วไงต่อเรามาตรงนี้เราก็มากดที่คำว่า my info นะ my info เสร็จปุ๊บมันก็จะบอกข้อมูลว่าเรามีอะไรบ้างก็เรามีเจ้าID ของเรานะมึงซึ่งสามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ก็ไม่ใช่ไฮไลท์สำคัญอะไรนะเป็นชื่อตรงนี้แล้วก็จะบอกประเทศของเราว่าทุกคนคงไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไทยแลนด์นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรำคาญเรื่องของการส่งอีเมลหรือว่าอะไรสักอย่างก็ติ๊กตรงนี้ออกได้นะถ้าเกิดว่าแบบไม่อยากให้มันส่งสแปมมาหรือ อะไรสักอย่างมาโอเคแต่มาที่ไฮไลท์ของเราก็คือเราจะเปลี่ยน ID จาก Google ใช่ไหมตอนนี้เป็น Google Account อยู่ ซึ่งเราต้องการเปลี่ยนเป็น Stove แล้วก็กด Account Transfer ตรงนี้ได้เลย พอกด Account Transfer ปุ๊บเขาจะให้เรายืนยันเงื่อนไข ซึ่งถ้าเกิดใครมีเวลาหรือว่าอ่านภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว แนะนำให้อ่านนะ แล้วก็กด accept all แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นโปรเกมเมอร์มือฉมังเทพไอทีนะดังนั้นเราไม่อ่านอ่ะโอเค ก็คือให้ทำยังไงบ้าง อันดับแรกคือให้ใส่เป็นข้อมูลของเราก่อนก็คือใส่เป็นอีเมลของเรานะ แล้วก็ใส่เลขตามที่เราเห็นก็เป็น T Y R ใหญ่ต้องตัวใหญ่ต้องตัวเล็กต้องถูกนะ 8 N 5อะไรประมาณนี้ไอ้นี่โค้ดนะแล้วเราก็ใส่เป็น password ซึ่ง password อันนี้เขาจะบอกไว้ว่าเงื่อนไขการใส่ password มีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เห็นได้ชัดว่าอ่านไม่ออก <laughs> เพราะมันเป็นภาษาเกาหลีเลยแต่ว่าเราจะแปลได้ไหมโอเค ทุกคนตอนนี้เราเปิด Google Lens เป็นระบบของมือถือ iPhone เราเขาได้บอกมาไว้ว่า เป็นวิธีการตั้งรหัสความปลอดภัยนะ ให้เราสร้างอย่างน้อย 8 ตัวอันนี้คืออย่างน้อย 8 ตัว โดยใช้ภาษาอังกฤษตัวเลขและอักขระพิเศษ โดยไม่รวมช่องว่าง ห้ามใช้ space bar แล้วก็มีภาษาอังกฤษ แล้วก็มีอักษรพิเศษหนึ่งตัว ไม่เหมือนว่าจะไม่เน้นตัวเล็กตัวใหญ่มั้งหรือว่า Google แปลไม่ครบเขาไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อย่าใช้ password ที่คาดเดาได้ง่าย เช่น หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่อีเมล ชื่อวันเกิด หรือเลขตัวอักษรที่ต่อเนื่องกัน ถือเป็นอันตราย เช่น เทพซ่า 1 1 2 3 อย่างเงี้ยไม่ได้ ตัวเลขต้องห้ามเรียงกันว่า 1 2 อย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องเป็นแบบ 3 4 8 7 อะไรอย่างนั้นพวกนั้นมั่วๆไปนะ แต่อย่าเอาเลขเมื่อกี้เราตั้งเดี๋ยวโดนแฮ็ก แล้วก็การตั้งเนี่ย password ต้องไม่ใช้ในเว็บไซต์อื่น แต่นี้มันคือมันไม่รู้หรอกนะ ตั้งไปก็ได้ความปลอดภัยไม่ซีเรียสมาก แต่คือถ้าเราตั้ง password เหมือนกันทุกเว็บอะเวลาเว็บไหนที่โดนแฮ็กหนึ่งแล้วอะมันจะโดนแฮ็กไปหมดทั้งหมดเลย มันจะเสี่ยง แต่ก็ใครจะไปแฮ็กเกมนี้นะคงไม่มีหรอก แล้วก็ password เนี่ยต้องเปลี่ยนทุกๆ3-6 เดือน เพื่อให้เรามีความปลอดภัย ซึ่งไอเนี่ยเป็นข้อมูลเก่าของที่สมัยก่อนเขาแนะนำว่าให้เปลี่ยน password บ่อยๆ แต่ว่าทาง Google หรือทางวิจัยอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเคยพูดมาแล้วว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ มันไม่สำคัญหรอก เปลี่ยนบ่อยๆ เดี๋ยวก็ลืม แล้วก็ตั้งรหัสเพิ่มมาแค่1เพิ่มแค่2อะไรเงี้ย มันไม่สำคัญนะอันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ โอเค แล้วก็เราเสริมให้อีกนิด เมื่อกี้เราเพิ่งเห็นว่าหน้า My Info ของเราเนี่ยมันจะมีรูปโลกตรงนี้ด้วยนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วย ก็คือมีภาษาไทยได้ด้วย แต่ว่าภาษาอังกฤษดีกว่า เราจะได้แปลให้แล้วก็ชัวร์ๆกว่านะ โอเค อันดับแรกเราใส่อีเมลของเราก่อน พอใส่อีเมลเสร็จปุ๊บก็กดอันนี้นะ verify email แล้วก็กด password ที่เราต้องการสร้าง ก็คือ password อันนี้น่าจะเป็น password ใหม่เลย เราก็ตั้งเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็ไอช่องอีเมลอันเนี้ยเราแนะนำว่าให้ใส่เป็นอีเมลที่ไม่เคยสมัครใน Stove มาก่อนนะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่มีอีเมลที่เป็นใครที่ไม่เคยสมัคร Stove มาก่อนนะให้ใส่ ID นั้นไปได้เลย แต่เกิดว่าใส่แล้วมันคือว่ารหัสซ้ำหรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็ให้ไปสร้างอีเมลใหม่นะ แนะนำว่าควรจะมีไว้ 2 อีเมลหรืออะไรสักอย่าง โอเค แล้วก็พอใส่อีเมลเสร็จปุ๊บ ให้กดใส่ captcha ตรงนี้ก่อน แล้วก็กดคำว่า send verify email แล้วมันก็จะใส่โค้ดมาให้ที่อีเมลของเรา ถ้าเกิดหาอีเมลไม่เจอให้เปิดคำว่าจดหมายทั้งหมด เผื่อว่ามันจะขึ้นสักตรงไหนสักจุด มันจะเป็นขึ้นคำว่า no reply นะ แล้วก็ stop verification email guide อะไรประมาณนั้น แล้วก็เอาเลขตัวนั้นนะมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ confirm แล้วก็ใส่ password ไปอย่างที่บอก ก็คือมีตัวมากกว่า 8 ตัว ใส่อักขระพิเศษด้วย อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราทำหน้านี้ให้เสร็จก่อน แต่เราจะไม่โชว์อีเมลให้ดู เดี๋ยวทุกคนจะแบบส่งอีเมลมาหาเรา แล้วเราก็จะแบบ ตัวแตกนะ โอเค ตอนนี้เราก็ตั้งรหัสเสร็จแล้ว ก็คือรหัสของเราจะเป็นตัวใหญ่ 1 ตัว แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัวเลขนะแล้วเลขอีกประมาณมั่วๆ 8 ตัว แล้วเราก็ใส่ตัวอักขระพิเศษ 1 ตัว ซึ่งเราจะไม่บอกว่าอักขระพิเศษนั้นจะเป็นตัวอะไร ซึ่งก็ไปเดาเอาเองว่าใครจะแฮก password เรา แล้วเราก็กด next ได้เลย ถ้าเกิดว่าข้างบนใส่ถูก ข้างบนใส่ตัวหนึ่งนะ ข้างล่างให้ใส่เหมือนข้างบน ข้างบนเป็นอะไรไม่รู้ แต่ข้างล่างต้องใส่เหมือนกัน ถ้าใส่เหมือนกันแล้วมันจะขึ้นว่า match นะ แล้วมันจะบอกด้วย password ใช้ได้ไหม ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าใช้ได้นะ โอเคปะไปต่อ โอเค ตอนนี้เขาก็จะบอกเรียบร้อยแล้วว่า รหัสได้ยืนยันเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว แปลว่านี่คือเป็นอีเมลใหม่ของ Stove เราแล้ว เรามาลองล็อกอินได้เลย แต่ตอนนี้เราก็จะมาล็อกอิน Stove จากที่ตอนแรกเราล็อกอินด้วย Gmail ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องล็อกอินตรงนั้นแล้ว เราก็ล็อกอินตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็จะมีคำว่า maintain login session ถ้าเรากดปุ่มนี้มันจะทำให้เราเข้าเว็บมาแล้วจะเข้าล็อกอินทันที แปลว่าอันนี้มันสำหรับคอมที่เป็นส่วนตัวเท่านั้น อย่าให้แบบเป็นคอมสาธารณะหรือร้านเน็ต ห้ามติ๊กอันนี้เด็ดขาด แล้วก็ไอเนี่ยมันจะเด้งทุกๆ 30 วัน ไม่รู้จะเด้งไหม แต่คือตามมาตรฐานของเว็บไซต์อ่ะ อันนี้ต้องกดทุกๆ 30 วันมันจะล็อกเอาให้เป็นบังคับนะ โอเค แล้วก็ลองล็อกอิน ID ที่เราสร้างเมื่อกี้กันมาได้เลย โอเค เราล็อกอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ น่าจะเสร็จแล้วไหนดูขวาบนสิ มันก็คือ ID เมื่อกี้แหละ แต่ว่าจะมีจุดต่างไหม ไปดูที่ My Info กันเถอะ ก็คือ My Info เราได้บอกไว้ว่า โอ้ว้าว มันเปลี่ยนเป็น ID แล้วจากที่มันเขียนว่าเป็น Google Account ใช่ไหม ตอนนี้มันก็เขียนเป็นอีเมลให้เลย ซึ่งทุกคนก็คงไม่เห็นหรอกว่าเรา เซ็นเซอร์เอาไว้นะ อย่างที่บอกเพื่อความเป็นส่วนตัว เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็แนะนำให้คอมเมนต์มาได้นะ เพราะเห็นมีบางคนบอกว่า password ตั้งไม่ได้หรืออะไรสักอย่าง แต่ก็ให้ลองใหม่ก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่ได้จริงๆ เดี๋ยว ลองให้เราตั้ง password ให้นะ เดี๋ยวเราตั้ง password ความเป็นส่วนตัวสุดยอดมาทักได้มาทางเรา Discord ส่วนตัวของเรานะ เดี๋ยวเราจะช่วยตั้ง password ให้ได้ว่ามันจะขึ้น error ที่เป็นตัวของเว็บหรือตัวของอะไรหรือเปล่าเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมเราไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า